พอทุกคนรู้แล้วว่าเรารออะไรค่ะ มันก็จะทำให้เราสามารถนั่งเทรดเองได้ วางแผนเองได้ แล้วก็รอกราฟได้ นะคะ หลักการหนูแดงอยากให้มาเรียนรู้หลักการ เพราะว่าหนูแดงไม่ได้ให้ซิก ไม่ได้ให้ไปตามซิก หรือว่าไปตามคนนู้นคนนี้นะคะ พยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าเรารออะไรในการที่จะเข้าเทรดแต่ละจุดนะคะ พยายามดู H1 ค่ะทุกคนมันง่ายนะคะ Time Frame เล็กที่สุดก็คืออยากให้ดู H1 อย่าไปดู M5 นะคะ มันหลอกนะ เหมือนเมื่อคืนใช่ไหม จุดเนี้ยค่ะ ทำไมเรา Buy มาแล้วกราฟมันเด้งขึ้นมาเนี่ย ที่หนูแดงได้1,000 เหรียญใช่ไหม เด้งขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ ทำไมเราต้องออก เราจะ Buy เพลินไม่ได้ เพราะว่ากราฟอะมันขึ้นมาจนถึงแนวต้านแล้วอะทุกคน ถึงแนวต้านแล้วเขาทำหายไม่ได้ นะคะ มันมีทั้งผู้เล่นฝั่งซื้อและฝั่งขายใช่ไหมคะ ปริมาณการซื้อที่มันมากแล้วเนี่ย มันมากเพียงพอแล้วเนี่ย ที่แม่ปาบอกว่ามันตึงรอบวิ่งอ่ะ มันจึงมีรอบวิ่งเข้ามาช่วยเราไง ก็คือมันครบรอบ 10,000 จุด ใช่ไหมคะ มันตึงรอบแล้ว มันก็ปริมาณการซื้อมันเยอะแล้วอ่ะ มันเยอะเกินแล้ว มันก็ไม่มีใครซื้อแล้วค่ะ ตามหลักแล้วอ่ะ ตามธรรมชาติแล้วเราก็ไม่ซื้อของแพงอยู่แล้วทุกคน ซื้อแพงแล้วเราจะไปขายใครอ่ะ มันไม่คุ้ม นะคะ คนที่เขาถือมายาวๆไม่ Buy เนี่ย เขาก็ต้องเทขายออก เทขายทำกำไร เขาไม่ขายเขาก็ไม่ได้กำไรใช่ไหมคะ เขาต้องเทขายออกมา เห็นไหม แต่ละรอบมันก็เลย จบปุ๊บมันก็ต้องมีเทขายลึกๆนะคะ เพื่อที่จะได้ราคาถูกไปขายแพงอีกรอบนึง แบบนี้ค่ะ กราฟมันจะไม่วิ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไป มันจะต้องมีย่อ มีพักตัว ย่อหาแรงแล้วก็ขึ้นต่อนะคะ จะซื้อก็ต้องรอย่อ แล้วถือยาวๆ มันจะคุ้ม นะคะ ถ้าเราดู M5 เนี่ย เราอาจจะคิดว่ามันกลับตัว มันอาจจะเป็นเขียวเขียวเขียวมา อาจจะไม่ออกใช่ไหมคะ แต่พอดู H1 ทุกคนเห็นไหม H1 มันคลุมอยู่ H1 มันคลุม ไอ้เด้งขึ้นมาเนี่ย เราก็เลยต้องออก นะคะ เมื่อคืน ใช่ไหม แล้วมาแดงแท่งนี้อีก หนูแดงก็ตัดสินใจเปลี่ยนหน้าเล่นเลย เป็นเซลล์ เพราะว่าแดงทุกชั่วโมงเลย ดูแท่ง H1 อ่ะทุกคน เรามองไปเนี่ย ทุกคนเห็นไหม มันหลอกตัวเองไม่ได้เลยว่าแรงเทขายมันเยอะ เราเห็นแต่ปริมาณแท่งแดงมันเยอะ เราเทรดตามสิ่งที่เราเห็น อย่าเทรดตามสิ่งที่เราอยากให้มันเป็น อย่าเทรดแบบเอาชนะกราฟ นะคะ เรามองไปเราเห็นปริมาณแท่งแดงหรือแท่งเขียวมันเยอะอะทุกคน เราเห็นแต่แท่งแดงใช่ไหมโหแข็งแรงมากอะแล้วเราจะไปงัด Buy ทำไมอะใช่ไหมล่ะ หลักการเราก็รู้แล้วว่าเรารอ PA buy ใช่ไหมคะ เห็นไหม จุดนี้เราก็ไม่พลาด เพราะว่ามันไม่มี PA buy เลย แท่งนี้มันก็แพ้ มันไม่ใช่ PA เราเทรดรูปแบบ PA 5 รูปแบบทุกคนจำได้แล้วเนาะ Buy 5 รูปแบบ Sell 5 รูปแบบนะคะ อันนี้ยังไม่มี PA buy สักชุดเลย เห็นไหมคะ 5 โมงก็จบแดงเป็น PA อีกแล้ว เห็นไหมมันก็ ยังไม่ควร buy นะคะ เพราะว่าเป้าลงของเรามันอยู่ที่หมื่นจุด หมื่นจุดตรงนี้ 35 นะคะ ทุกคน แนวรับตรงนี้ หลุดตรงนี้ได้ก็มาตรงนี้นะคะ เขาจะวิ่งเป็นช่องเป็นช่อง เนี่ยแต่เขาก็มาติดอยู่ที่ 62 62 65 เนี่ยเขายังไม่หลุด เขาทดสอบตรงนี้อยู่ แนวรับที่แข็งแรงอะค่ะ มันก็จะมีนักลงทุนทั่วโลก ส่วนใหญ่เขาก็รอซื้อกันตรงนี้ มันเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่เขารอเหมือนกัน มันก็เลย ยังรับอยู่นะคะ ยังสกัดอยู่ เป็นด่านที่แข็งแรง แต่ถ้าเรารู้ได้เมื่อไหร่ก็ลงไปข้างล่าง มันจะไปทีละด่านทีละด่านนะคะทุกคน เนี่ยพอเรารู้แล้วอ่ะ มันจะอุดรอยรั่วได้เยอะ จบแดงจบแดงแบบเนี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราไม่รู้อ่ะ เราคิดว่าลงต่ำแล้วต่ำแล้วเราก็ buy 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 อยู่นั่นอ่ะ ถามตัวเองซิว่าไหน PA buy มี PA buy H1 หรือยัง ยังใช่ไหมคะ นั่นแหละหนูแดงอยากให้มาเรียนรู้หลักการเอาไปใช้นะคะ ยิ่งถ้าเราดู H4 เราจะเห็นชัดว่า H4 เนี่ยโหแดงทุกแท่งเลย ข้อควรระวังของ PA ก็คือ พอจบ H4 ใช่ไหมคะ แท่งนี้เนาะ H4 นะคะ เราอาจจะคิดว่าเด้ง เพราะว่าโซน sell เรามันอยู่ตรงนี้ถ้าเรากาง Fibo เราคิดว่าเขาเด้ง เราจะ buy ขึ้นมาเพื่อที่จะ sell ข้อควรระวังก็คือบางแท่งมันไม่ย้อนทุกคน แรงเทขายมันเยอะ มันเทอย่างเดียวเลย มันไม่ย้อนให้เราก็มี เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรดขาย้อน ทุกคนก็ต้องระวังตรง SL นะคะ เหมือนแท่งเนี้ยก็ไม่ย้อนเลย นะคะ ลงต่อเลย ลงต่อเลยนะคะ แท่ง day ก็ ไม่ย้อนเหมือนกันวันนี้ ทุกคนเห็นไหม PA sell แท่งเนี้ย เขาไม่ย้อนเลย ถ้าย้อนก็จะต้องมาโซนนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อันตรายไหม PA ปุ๊บ ปกติเราคิดว่า เอ้ย เราจะต้อง buy ขึ้นไปก่อน แล้วค่อย sell ลงมา เนี่ย แท่งเนี้ยมันไม่ย้อนเนี่ย ให้ทุกคนระวังตรงนี้นะคะ เขามานิดเดียวแล้วเขาทุบเลย นะคะ ต้องระวังนะ แล้วก็เนี่ย พอเรารู้ว่าเรารออะไรอะเห็นไหมคะ H1 มันไม่ใช่แท่งเขียวสักแท่งเลย ไม่มีแท่งเขียวเลยเราก็ไม่เข้า นะคะ มันอุดรอยรั่วให้เรา มันจะป้องกันความผิดพลาดให้เราเยอะ นะคะ เราจะดีขึ้น เราจะไม่เสียเปรียบตลาด หนูแดงพาดูตัวอย่างนะที่หนูแดงให้นักเรียนเข้าเวลาเกิด PA H1 หนูแดงจะเน้นดู H1 นะคะ มันเกิด PA ยังไงเราถึงจะเข้าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ชุดแรก เป็น PA แท่งเขียวคู่กับแท่งแดง เป็น เนี่ยตะเกียบคู่แบบนี้ค่ะ อาจจะเท่ากันหรืออาจจะปิดเกิน 50% หรืออาจจะเกินขึ้นไปนิดนึง เราก็มองว่าเป็น PA กลับตัว แล้วเขาจะไม่ลากลงมาอีกเลย เราสามารถขึ้นรถได้เลย นะคะ เขาก็ขึ้นยาว เนี่ยรอแบบนี้ให้รอแบบนี้ อันนี้แพท3เห็นไหมคะ PA แพท3หรือ Morning Star ในกรอบสี่เหลี่ยมนะ เนี่ยให้มันเกิดแบบนี้ให้เราเห็นก่อนนะทุกคน PA H1 นะ แล้วเราก็จะย่อบายกันขึ้นไปนะคะเนี่ยแต่ละชุดที่หนูแดงให้นะไปยาว 5,000 จุดหมื่นจุดนะคะ มันเป็นสัญญาณกลับตัวไงเนี่ยให้รายใหญ่มันบอกเราก่อนว่ามันเป็น PA buy แล้วนะ จบชั่วโมงเป็น PA buy แล้วนะ อย่างเงี้ยเราก็ ย่อ buy ไปเลยทุกคน เขาจะไม่ลงมาแตะ SL เราแน่นอน นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ว่าไปยาวๆนะคะ นี่ชุดนี้นะคะ ถือกันเป็นหมื่นนะคะเนี่ย PA buy เห็นไหม PA buy แพท2นะคะ แท่งเขียวยาวกว่าเห็นไหมคะ เนี่ยรายใหญ่เขาบ่งบอกแล้วว่าเขาเข้าซื้อ เราก็ย่อเก็บ body แล้ว ขึ้นยาวเห็นไหมคะ เขาจะไม่ลากเราลงไปอีกเลย เพราะมันเป็นจุดสิ้นสุด มันลงสุดแล้ว นะคะ กรอบเนี้ยมันเอาอยู่มันลงสุดทางแล้วนะคะ ขอมี PA H1 โผล่มาเนี่ยทุกคน นะคะ ทุกคนก็สามารถวางแผนย่อบายไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอหนูแดงหรือว่าตามใครเลย เพราะหลักการมันมีแค่นี้หนูแดงก็เทรดด้วยเหตุผลนี้เท่านั้น เราเทรดระบบเดียวกัน หนูแดงไม่ได้เข้าพิสดารมากกว่าคนอื่นนะคะ ก็คือสอนยังไงเราก็เข้าแบบนั้น หนูแดงก็รอ PA เหมือนทุกคนนะคะ แล้วก็ชุดนี้หนูแดงให้สองชุดนี้ไปยาวนะคะ เกิด PA buy เห็นไหมแพท2เนี่ยแล้วมันก็ย่อแล้วก็ขึ้นยาวนะคะ ไปยาว เนี่ยประมาณนี้ค่ะทุกคน จุดเนี้ยเราก็รอใช่ไหมคะ เรารอ PA buy อาจจะคืนนี้นะคะ อเมริกา ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาตลาดไงทุกคน กราฟเขาก็รอ volume เข้ามา รอทั่วโลกเข้ามาซื้อขาย กราฟมันถึงจะวิ่งนะคะหนูแดงจะชอบเทรดอเมริกา มันเร็วเนาะ เนี่ยทุกคนรู้แล้วว่ารอ H1 สักแท่งอ่ะให้มันเป็นเขียวขึ้นไปเนี่ย ให้มันชนะแท่งแดงได้สักแท่งก่อนแท่งเขียวนะโอเคเราจะขึ้นรถ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ